ภาษาเกาหลีสำหรับคนปากดีแบบพวกเรา <laughs> เฮ้ย เอาจริงเหรอ 진짜로 진짜로 บ้าไปแล้วปะเนี่ย 미쳤어 미쳤어 เฮ้ย อย่าเรื่องเยอะ โอ้โห อะไรก็เอาไปเหอะ 유난 떨지 마 유난 떨지 마 โง่ปะ 바보야 바보야 อันนี้เอาไว้หยอกกันขำๆได้อยู่นะคะ อยู่ที่น้ำเสียงนะ แล้วไงหรอ แล้วไง 그래서 그래서 อย่าทำเป็นเก่งแบบว่ารู้ว่าปลอมแหละ 잘난 척하지 마 잘난 척하지 마 ทำไมกลัวเหรอ 쫄랐어 쫄랐어 ตลกปะ ตลกและ 웃기네 웃기네 โอ้อย่ามาเนียน เรื่องนี้เขารู้กันทั้งประเทศ 시치미 떼지 마 시치미 떼지 마 หน้าด้าน 뻔뻔해 뻔뻔해 พูดมาก 말 많아 말 많아 ทำไมอะทำไม 왜 왜 ทุกคนเมนให้เก็บหน่อยค่ะว่าหนึ่งคำที่คิดว่าได้ใช้แน่ๆคือคำไหนคะ